สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Classic Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง อี พี เบียร์จะมาให้ชม Collection Coach ที่เขาร่วมกับ Disney นะคะดูมาดูกันว่ามีเอ่อตัวไหนรุ่นไหนบ้างที่เขาทำออกมาเป็น เอ่อเป็น limited นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะพาดูนี่เลยค่ะ Disney X Coach New York โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอ่ารุ่นแรกเลยละกันนะคะ รุ่นแรกจะเป็นคาดอกคาดเอวนะคะ เป็นคาดอกสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงอ่าน่ารักไหมเอ่ยนี่เลยนะคะ พร้อมแท็กห้อยที่ปั๊มคำว่า Disney X Coach นะคะ เป็นน้องดัมโบกลับหัวอ่ะใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้างนะคะนะคะ น่าจะได้ดูกันเนาะการ์ตูนเรื่องน้องดัมโบอ่ะมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ใช้คู่กันได้เลยเป็นกระเป๋าตังชายนะคะ จริงๆแล้วรุ่นสีนี้นะคะโค้ชของผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมี แต่คอลเลกชันนี้มีสีนี้ด้วยสีม่วงนะคะ แบบมีไส้ จริงๆแล้วมีอีกหลายรุ่นเลยนะคะ ที่ร่วมกับดิสนีย์อ่ะให้ดูนะคะเออสวยมากน่ารักนะ ใครเคยดูบ้างดัมโบแบบค่ะ เป็นอ่ะน้องหมานะคะ เป็นน้องหมาลายจุด คือจริงๆแล้วว่าบอกตามตรงว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะจำได้ว่าเป็นเรื่องเอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรสักอย่างเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เคยดูก็นี่เลย ใครชอบคุณน้องคุณหนูนักศึกษามหาลัยคือใช้ได้เลยนะ นี่นะคะ สีก็คือแบบผู้ชายใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าผู้ชายใช้ไม่ได้ดูเลยนะคะ เป็นกระเป๋าตังค์แบบมีไส้นะคะ เป็นเอ่อรุ่นเดียวกันกับน้องดัมโบ้เมื่อกี้นี้เลยนะคะ คนละสีนะคะหาเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่เป็นเอ่อรูปน้องหมากระดอกไม้เออน่ารักเนาะใครที่แบบรักดิสนีย์นะคะ ที่ใครใครที่ชอบสะสมคอลเลกชันที่แบบโค้ชน่ารักน่ารักของดิสนีย์แนะนำเลยนะคะบอกว่าคอลเลกชันนี้ออกมาก็คือดัมโบ้นางจะกลับหัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ยโค้ชเขาทำผิดหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจ ก็คือเขาเป็นคอลเลกชันนี้นะคะเขาตั้งใจทำกลับหัวลูกค้านะ ข้อแนะนำคือไม่ต้องไปเอ่อที่ช็อปนะคะ แล้วก็ให้เขาเลาะโลโก้เอ่อตัวน้องดัมโบ้เนี่ยออกนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเสียรูปนะคะ ก็คือเขามาเป็นกลับหัวอย่างเงี้ยใครเคยดูการ์ตูนนะตอนที่นางบินกลับหัวก็จะรู้นะคะโอเคค่ะ ใครรับรุ่นนี้นะคะ รีบนะคะ กดสั่งซื้อเข้ามาเลยจ้า ต่อมาค่ะเป็นรุ่น crossbody แบบกระเป๋าตังยาวอ่าเปิดให้ดูด้านในนี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dalmatian อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าคุณถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็มีถึง สาม แบบ ตอนนี้มี สาม แบบนะคะที่เหลืออยู่นะ บางรุ่นเราขายออกไปหมดแล้วแบบสุดท้ายค่ะน้องดัมโบเป็นดัมโบเหมือนกันนะคะดัมโบตอนนางตอนเล็กนะคะ นี่เลย รุ่นนี้สีขาวนะคะ น้องดัมโบโลโก้น้องดัมโบนี่ใครชอบนะคะ รีบกดสั่งซื้อเข้ามาจริงๆแล้วมีหลายรุ่นนะที่ขายออกไปหมดแล้ว มีรุ่นที่เป็นกระต่ายด้วยเป็นกระต่ายแล้วก็รุ่นอื่นๆนะคะ ขายไปแล้วนะคะ ขายดีมาก คือตอนนี้ที่เห็นอยู่คือพร้อมส่งนะคะ ใครที่ชอบสะสมรีบนะคะ รีบเลยตามหากันให้เลยนะ Outlet อเมริกาปิด สอง เดือนเนาะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้ออ่ะแล้วก็ใครสนใจนะคะ ที่อยากสั่งซื้อรุ่นอื่นๆ หรือว่าติดตามนะคะตามนะคะที่เพจ Facebook มาดามคลาสสิกนะ แล้วก็ช่อง YouTube นี้ช่อง Classic Channel นะคะ ฝาก Subscribe ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าแล้วก็บอกบ่งบอกวิธีการใช้คอลเลกชันใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าเนาะนะคะ ไม่เห็นหน้าเห็นตากันหลายคลิปแล้ว ยังไงวันนี้เบียร์ฝากด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe หรือว่าชมเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 มาดามขีดคลาสสิก ดอท คอม เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ